แข่งขันกับตัวเอง ใบไม้ที่จะนำมาประดับรูเล็ตก็คือ ใบคินโปปราที่ด้านหลังเป็นสีขาว และเธอก็ใช้กรรไกรตัด ให้ออกมาเป็นรูปเงาของผู้ชายสองคน ตั้งแต่เริ่มทำงาน เธอยังไม่ได้หยุดเลย นอกจากตอนทานข้าวเท่านั้น และตอนนี้ในที่สุด เธอก็ตัดสินใจเก็บของไปพักผ่อน แต่ไม่ใช่อย่างที่คิด ทาเคดะยังคงมานั่งทำงานต่อในห้องพักของเธอ ถึงจะเหนื่อยล้า แต่เธอก็ยังสู้ต่อ เพราะจุดมุ่งหมายของเธอก็คือ แชมป์สมัยที่สองนั่นเอง มาดูทางด้านหลินกันบ้าง
My Bonnie is over the ocean. My Bonnie is over the sea.
หลินมนุษย์ค้างคาวยังคงไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และนี่ก็คือดอกเดลฟิเนียมสีม่วงสดสวย
แชมพูขจัดรังแคที่แพทย์ผิวหนังสหรัฐโหวตอันดับหนึ่ง Head and Shoulder ขจัดรังแคตั้งแต่ครั้งแรกที่สระ Head and Shoulder
สุดยอดตู่ที่ขันอารมณ์คนทั้งโลกกับลีลาสุดสถานที่กี่แสบก็ต้องชิดซ้าย เจ้าจอมวายร้ายระวังตัวไว้ฮีโร่สีขาพันใหม่ขอแซงคิวพิทักษ์โลกในสกูบี้ดูวันนี้กระหึ่มเฮทุกพื้นที่
เป็นอะไรไม่รู้ ช่วยดูให้หน่อยค่ะ
สงสัยต้องเปลี่ยนอะไรครับ
คุณอาจต้องเปลี่ยนรถ
เปลี่ยนทั้งคันเลยเหรอ
แต่ไม่ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ FB Go ทนนานไม่ต้องเติมน้ำกลั่น
เรียนจบแล้วมีงานทำเลยค่ะ มีรายได้แน่นอนมั่นคงค่ะ เป็นเจ้าของกิจการเองค่ะ
ค่าเล่าเรียน 8,500 บาท ที่นิรันดร์รัตน์ทุกสาขาใกล้บ้าน โรงเรียนดี อาจารย์ดัง ชุดวิวาเด่น ต้องที่นิรันดร์รัตน์
นี่นางสาวมา อาชีพหลักแกทอผ้า อาชีพเสริมทำแคบหมู นายคำแปงแกทำสาโทลิ้นจี่ส่งลูกเรียนปริญญาตรีสำเร็จ สามพี่น้องตระกูลอยู่ดินดำผู้ผลิตข้าวหอมมะลิเมล็ดใสราคาไม่ผ่านมือใครเลย ว้า พี่ถนอมกับน้องสมานขายแชมพูดอกอัญชันรายได้ส่วนหนึ่งเอาไปเรียนเสริมสวยที่เจียงใหม่เจ้า และนี่คนสำคัญวีตาเห็นงอมงอมเล็กๆแบบนี้แหละแกเป็นคนทำให้ความสุขสะพัดทั้งหมู่บ้าน
วันนี้ลืมมาอุดหนุนร้านอุ้ยเนอ
ก็ทุกคนเอาของมาฝากขายที่นี่ร้านของอุย
ร้านรักบ้านเกิดร้านค้าปลีกที่เกิดขึ้นเพราะต้องการให้คนไทยช่วยคนไทยด้วยกัน
จะทำอย่างไรเมื่อดวงของชาวเฮงไม่เฮงสมชื่อ
ออกจากบ้านไม่ได้เลยนะหมอดูเขาบอกแล้วไงว่าน้องตรงอ่ะจะตาจะติดคาด
นี่หมอดูมันบอกแล้วหรือเปล่าว่าเรื่องจะโดนบังตาฮะ
หมอดูเขาบอกว่าต้องระวังสัตว์ดุร้าย
เฮงเฮงเฮงเสาร์นี้ 11:30
ถ้าไม่จองไว้ก่อนตั้งแต่มกรานี่ไม่ได้เป็นทหารนะครับเนี่ย
เป็นน้ำทะเล